เคียซ่านะครับ หรือว่าเคียซ่าเล่นในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ มีค่าพลัง เก้าสิบ นะครับ มีค่าพลังสูงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ คือเคียซ่าเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยมาแล้วใน Featured Player ของ พี โอ ที ดับเบิลยู Player of the Week ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วมันมาค่าพลังเนี่ย ตอนนั้นค่าพลังอาจจะน้อยกว่านิดนิดนึง ส่วนเคียซ่าร่างนี้นะครับ จะเป็นแนวทางทางหนึ่งมาดูค่าพลังจริงเดี๋ยวครับความสามารถเกมรุก เก้าสิบ นะครับ Tight Possession เก้าสิบห้า นะครับ Dribbling เก้าสิบสาม Ball Control เก้าสิบสอง ส่งบอลสั้น แปดสิบหก นะครับ ส่งบอลยาวหรือว่าการ cross บอลเนี่ย แปดสิบสี่ ความเร็ว เก้าสิบสี่ นะครับ สปีดต้น เก้าสิบสี่ นะครับ พลังการเตะ เก้าสิบเอ็ด นะครับ balance แปดสิบเก้า stamina หรือว่าค่าพลัง เก้าสิบสี่ Aggression นะครับ มีค่าพลังสูงอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ การส่งเท้านะครับ สี่ นะครับ ก็ skill นี้ให้มาถึง ห้า หก skill นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ให้ไปเปิดกันได้เป็น Prolific Winger ครับ Playing Style Prolific Winger คือเป็นปีก คือเคียซ่าเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นเป็นตัวที่วิ่งเนี่ยวิ่งก็ใช้ได้นะครับ ถึงค่าพลังอ่ะมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับเคียซ่าเนี่ยแต่ว่าเวลาวิ่งเนี่ยวิ่งใช้ได้แล้วก็ skill ของ Double Touch เนี่ยไอ้พวกปีกซ้ายหรือปีกขวาที่มี skill Double Touch เนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะว่า Double Touch คือ skill ที่หลบหลบศัตรูแบบตัวต่อตัวได้ดี ซึ่งเวลาเราให้ปีกซ้ายเวลาแบบเล่นแผนที่มีปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว เช่น ไม่หนึ่งคนก็สองคนครับ อย่างสมมุติเราใช้ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ แตกไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีไม่ อาร์ บี ก็ ซี บี ไม่ อาร์ บี ก็ ซี บี ของฝั่งเขาหรือว่า Right Back หรือ Center Back ของเขานะครับ ต้องมาตามประกบตัวเรา ซึ่งถ้าเรามี Double Touch นะครับ เราอาจจะผ่านได้หนึ่งคนถึงสองคนเลย เพราะว่า Double Touch เนี่ยเป็น skill ที่ใช้หลบได้ดีมาก เป็น skill ที่เน้นการเอาตัวรอดแบบตัวต่อตัวหรือว่าโดนรุมเนี่ย เป็น skill Double Touch ที่ใช้ได้ดีมาก ในเรื่องการยิงของเคียซ่านะครับ คืออย่างคือก็รู้กันรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า อาร์ ดับเบิลยู เอฟ และ แอล ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย ถ้าเล่นเนี่ยมันต้องยิงได้ครับ ยิงปั่นๆเนี่ยค่าพลังปั่นต้องมีนะครับ เพราะว่าเล่นปั่นอย่างเงี้ย เล่นในปีกเนี่ยอาจจะแบบเน้นตัดเข้ามาแล้วยิงปั่นๆหรือว่ายิงแรงๆเนี่ยเคียซ่าเนี่ยผมว่าเน้นเหมาะกับยิงแรงมากกว่านะครับ เพราะว่าค่าพลังการปั่นของเคียซ่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้น้อยแต่มันก็ไม่ได้เยอะครับ มันอยู่ในกลางๆ แล้วก็เคียซ่าเนี่ยต้องเป็นตัวที่เล่นในเข้ามือจริงเวลาปั่นเนี่ยถึงจะเล่นได้นะครับเคียซ่าเนี่ย แต่ลูกจุดเด่นของเขานะคือลูกสวนกลับ ไอ้พวกความคล่องแคล่วของเคียซ่าเนี่ยผมไม่เถียงครับว่ามันคล่องแคล่วเนี่ย double touch หลบไปสองคน คือ double touch เนี่ยมีประโยชน์มาก หลังจังหวะนี้คือไอ้ความเร็วเนี่ยผมไม่ได้เถียงเคียซ่ามันความเร็วมันมีอยู่แล้ว แต่ว่า ไอ้จุดเด่นของเคียซ่าเนี่ยคือลูกโต้กลับครับ ลูกโต้กลับของเคียซ่าเนี่ยอย่างจังหวะนี้คือลากมาเกินครึ่งสนามนะ ลากมาคนเดียวหลังจาก double touch หลบไปสองคนเนี่ยก็ลากลากมาเดี่ยวๆเลย คือทำให้เคียซ่าเนี่ยมีจังหวะในการเล่นบอลดีแล้วก็ เคียซ่าเป็นตัวหนึ่งที่ไปกับบอลได้ดีครับไปกับบอลแล้วมีความสามารถในการไปกับบอลได้ดี ค่าพลังเนี่ยความเร็วเนี่ยมี ความสามารถในการไปกับบอลเนี่ย คือเคียซ่าเนี่ยเป็นตัวที่เน้นความเร็วเน้นความคล่องแคล่วไปเน้นการไปกับบอลได้ดี อย่างผมที่ผมพูดไปนะครับการปั่นไม่คงยังไม่เหมาะกับเคียซ่ามากเท่าไหร่ น่าจะเป็นการเลี้ยงจี้แล้วก็เลี้ยงแบบลุยๆไปเลยน่าจะเหมาะเคียซ่ามากที่สุดนะครับ อย่างจังหวะนี้ผมพยายาม ยิงตัดในให้มากที่สุดเพื่อหลอกลูกผู้รักษาประตูนะครับแต่ผมนั้นทำไม่สำเร็จ คือการยิงแบบปั่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะครับคือเคียซ่าจะมีจุดเด่นในการพา บอลไปกับบอลได้ดีนะครับมีความสามารถที่คล่องแคล่วไปกับบอล อย่างจังหวะนี้ผมพลาดมากครับผมไม่เข้าครับผมงงกับตัวเองมากเลยว่า มันไม่เข้าได้ยังไงเนี่ย <laughs> จ่อๆสองครั้งติด อารมณ์แบบ โอ้โหยิงอย่างนี้ไม่เข้า อะไรเนี่ย คืออันนี้ก็ได้ลองปั่นดูครับแต่จังหวะนี้ปั่นๆคือ อาร์ ดี เอฟ ที่มีค่าพลังสูงๆถึงเก้าสิบหกเนี่ย จังหวะนี้ไม่ควรพลาดนะครับและเคียซ่าก็ไม่พลาดครับ คืออย่างที่บอกนะครับเคียซ่าเนี่ยเป็นตัวที่ ต้องเน้นไปกับบอล คือเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีมาก เน้นไปกับบอลเน้นใช้ความเร็วอย่า อย่าเน้นอย่าไอ คนที่ตัดชอบตัดเข้าในแล้วปั่นเนี่ยเคียซ่าผมไม่แนะนำนะครับ อันนี้ผมแนะนำสำหรับเคียซ่าเนี่ยสำหรับคนที่เน้นการครองบอลเน้นการเลี้ยงบอลเน้นแบบ แต่พอหลบหลีกอะเน้นครองบอลเลี้ยงบอลไปมาไปมา เออคนที่เล่น เล่นแผนประมาณแนวเนี้ยนี่ผมแนะนำเคียซ่านะครับ เนี่ยยิงยัดเลยพวกนี้ยิงปั่นปั่นยิงยัดเลยพวกนี้ เน้นผมแนะนำเคียซ่า แต่ว่า ถ้าจะให้ ยิงยัดไม่ใช่ยิงปั่นนะครับยิงปั่นๆเนี่ยถ้าจะให้คนที่ชอบยิงปั่นๆเนี่ยมาเล่นเคียซ่าเนี่ยผมอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นพวกเนี่ยที่อย่างที่บอกก็คือ เป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีครับจุดจุดเด่นจะเป็น จุดเด่นของเคียซ่าเนี่ยก็คือ การที่เขาเนี่ยไปกับบอลได้ดี ได้ดีมากเลยครับการไปกับบอลของเคียซ่าเนี่ยทำได้ดีมาก ทำให้เวลาเคียซ่าไปกับบอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วแล้วก็ หลบหลีกผู้รักษาประตูได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยอย่าง double touch skill พวกเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อคิเอซ่ามากครับ ความเร็วพวกนี้มีประโยชน์มาก การคล่องแคล่วว่องไวเนี่ย เนี่ยผม บอกเลยว่า ความคล่องแคล่วของคิเอซ่าเนี่ยการไปกับบอลอย่างเนี้ยอย่างจังหวะเนี้ยล็อกปุ๊บ แล้วอย่างเนี้ยถึงจะปั่นเนี่ยมันต้องเข้าแล้วครับจังหวะเนี้ย คือคิเอซ่าเนี่ยไปกับบอลนี่ดีอ่ะคนที่ชอบลากเลื้อยคนที่ชอบ เล่นจังหวะแบบปึ๊บปั๊บแบบลากไปลากมาหลอกไปคนนู้นมาทีหลอกคนนู้นทีหลอกคนนี้ทีนะครับ ไอ้จังหวะเนี้ยผมแนะนำให้ใช้คิเอซ่าเลยครับ แต่ว่า คนที่เน้นยิงแบบยิงปั่นๆแบบเน้นเน้น เน้นเราชอบปั่นเน้นเน้นเน้นปั่นเนี่ยอาจจะยังไม่แนะนำนะครับจากคิเอซ่า
He's made it three. Quite a day at the office for him. This is one of the best performances I've seen in a while. He's practically taken